สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง I Beer Channel นะครับผม วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับวิธีนะครับในการเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับผม บางคนก็อาจจะมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะครับ บางคนก็ อาจจะยังเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ยังใส่สายกีตาร์โดยวิธีที่ผิดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนแบบ ใส่แบบธรรมดาแบบไม่ได้ล็อกสายนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า มีเคล็ดลับยังไงบ้างใส่ยังไงให้ โอเคให้สวยดูดีนะครับ แล้วก็ สายเพี้ยนยากนะครับไอเรื่องการใส่สายเนี่ยนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการ จูนนิ่งสายด้วยนะครับ เพื่อให้สายมันนิ่งกว่าเดิมนะครับผมโอเค พร้อมแล้วไปเจอกันเลย วันนี้นะครับสายที่ผมนำมาใช้ในการเปลี่ยนกีตาร์ของผมนะครับ วันนี้ก็ใช้เป็น D'Addario นะครับ เป็นชุดเบอร์ 10 นะครับผม สายกีตาร์นะครับ ไฟฟ้าก็มีตั้งแต่ชุดเบอร์ 9 เบอร์ 10 นะครับ แล้วก็มีชุดผสมนะครับผมเบอร์ 11 ก็มีนะครับและก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับ ว่าตัวเองชอบซาวแบบไหนนะครับผมตอนนี้เราก็ ทำการถอดสายกีตาร์ชุดเก่านะครับ ออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมา แกะสายกีตาร์ไปพร้อม ๆ กันนะฮะ ปึ๊บนี่นะครับ D'Addario เบอร์ 10โอเคครับ และนี่ก็เป็นสายกีตาร์นะครับ ที่เราได้ทำการแกะเมื่อกี้นะฮะ อันนี้สลับมากล้องหน้านะครับอย่าตกใจนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหย่องนะครับ นี่เป็นสายเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย มันจะมี รูด้านหลังอยู่เดี๋ยวผมหันให้ดูนะครับ นี่นะฮะใส่ไป ส่งไปใส่เข้าไปทางรูหย่องเลยนะครับ แล้วก็ดึง ให้ตึง ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูลูกบิดอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดึงสาย ให้สุดนะครับ เพื่อทำการวัดระยะของสายที่เราจะเว้นไว้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ดึงให้ตึงนะครับ อันนี้เว้นช่วงสัก เกือบ2ลูกบิดนะครับ นี่นะ เกือบ2ลูกบิดปึ๊บแล้วเราก็ ถอยรถลงมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการหมุนนะครับ ให้ทุกคนจับ ตรงสายตรงนี้นะครับ ไว้ให้แน่นนะครับ ตอนดึง เพื่อจะให้สายมันสวยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นะครับสักครู่ ให้ขดแรกนะครับผมม้วนอยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็ขดที่2ที่3ที่4ที่เราจะม้วนต่อไปเนี่ย ให้มันอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะทำการ จับตรงปลายสายตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการล็อกสายของมันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราหมุนกันต่อฮะเดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จนะฮะ และนี่คือลักษณะที่ได้นะครับผม เดี๋ยวนะผมหามุมแป๊บนึง นี่นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ รอบแรกนะครับ เราจะทับอยู่ด้านบนนะครับ ทับบนปลายสายนะครับ2กับ3ผมจะไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อทำการ จับไอ้สายตัวนี้นะครับ ให้แน่นนะฮะ โอเค มันจะช่วยให้สายเราเพี้ยน ยากมากขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจะช่วยให้สวยด้วยนะครับ แนะนำนะครับ อันนี้ สำหรับตัวผมนะครับ สายที่6 5 4นะครับ จำนวนขดในการหมุนของผมเนี่ยมันจะน้อยกว่าสาย1 2 3นะครับ เนื่องจากสายมันใหญ่นะครับ กำลังมันเยอะนะครับกำลังจับมันก็จะนิ่งกว่านะครับ โอเค แล้วมันก็จะสวยพอดีกว่าด้วยนะครับ สาย1 2 3เนี่ยผมแนะนำนะครับสำหรับตัวผมที่ผมใช้นะ ก็คือให้มัน มากกว่า3รอบขึ้นไปนะครับ สายมันเล็กกำลังจับมันน้อยนะครับ ก็เพื่อให้มันมีกำลังจับที่ดีกว่านะครับแต่เราไปดูกันตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นสาย3นะฮะ นี่คือสาย3นะครับ โอเค สาย3นะครับ เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ3 2 1นี่คือให้จำนวน การหมุนเนี่ย หรือจำนวนขดของสายที่เราหมุนเนี่ยให้มันเยอะสักหน่อยนะครับ ปึ๊บ สักครู่นะครับ อันนี้นะฮะ ให้เลย ให้ อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวนะกีตาร์นะ ปกติเมื่อกี้เราเกือบ2ลูกบิดใช่ไหมครับ อันนี้ให้เป็น2ลูกบิดกับอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปหมุนกัน โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการใส่สายและม้วนสาย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ อย่าตกใจกับสนิมนะฮะ นี่ เรียบร้อย ครับผม โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ อาจจะไม่ต้องเชื่อตามที่ผมพูดทุกอย่างนะครับ แต่ก็ขอให้เป็นแนวทาง ให้ได้มากที่สุดนะครับ กับผู้ หัดเล่นมือใหม่นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย สวัสดีครับ